เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Honda Civic ปี ศูนย์สอง นะครับผม ก็คือปี สองพันสอง นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ คันนี้ก็ราคาก็ต่อรองกันได้ด้วยนะครับ ตั้งไว้ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ถ้าสนใจจะต่อรองราคาก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผม คันนี้สีสันก็ยังเงางามนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาครับ สามหมื่นสองพัน ล้อแม็กนะครับผม ยางยังดอกดีอยู่นะครับ สีสันดูแล้วไม่แตกไม่ลอกนะครับผม ราคาก็ดูเรียบๆนะครับคันนี้ นี่นะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ครับผม ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆเด้งขึ้นมานะครับผม ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ นะครับผม เกียร์ธรรมดาผม หน้าต่างไฟฟ้าครับ ข้างหลังเป็นมือหมุนนะครับ คันนี้ นะครับผม เกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าสนใจก็สายตรงกันเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน